ในวันที่หัวฟูนะคะจะก็จะมาเลือกเครื่องหนีบนะคะที่จะใช้เองประจำทุกวันนะคะ เป็นของ ซุปเปอร์วี นะคะ มีทุกรุ่นเลยนะคะ วันนี้นะคะจอยเลือก ซุปเปอร์วี เอส ยู สองแปดแปด กล่องสีม่วงนะคะ รุ่นนี้จะเป็นเหมาะกับช่างหนีบผมใช้ รุ่นที่ช่างใช้นะคะ ก็จะใช้รุ่นนี้กัน ก็จะเป็นขนาด หนึ่งจุดเจ็ด นิ้วไซส์ เอ็ม นะคะ จะจะใช้เครื่องนี้ในการทำผมนะคะ อันดับแรกก็หวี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 ก่อน แล้วก็ ปรับระดับไฟให้เหมาะกับสภาพเส้นผมจัดเส้นผมด้วยยางแดงนะคะ ก็จัดไปเลยค่ะ ก็พอดีว่าจะเป็นคนผมเส้นเล็กนะคะ จะก็จะรีดเสร็จง่ายหน่อยนะคะ เครื่องหนีบผมสามารถหนีบตรงม้วนปลายได้ จัดทรงได้ตามใจเราเลยนะคะ ใครที่ไม่อยากผมเสียนะคะ ก็แนะนำให้ปรับระดับไฟให้เหมาะกับสภาพเส้นผมเรานะคะ แล้วก็ใช้ครีมนวดครีมบำรุงนะคะ ในการทำผมตลอดนะ